ไม่ทราบว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับผมถ้าไม่มีหมอขอจบการปรึกษาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม
อาจารย์คะ ภาวะแทรกซ้อนจาก PCOS มีอะไรบ้างคะ
ในกรณีที่ผู้หญิงเป็น PCOS นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำการรักษาหรือว่าไม่รับการปรึกษาแพทย์นะครับผมอาจจะเพิ่มความเสี่ยงก็คือ 1 มะเร็งในโพรงมดลูกนะครับผมซึ่งในผู้หญิงที่มี PCOS แล้วประจำเดือนเขาอาจจะห่างมากกว่าปกติ เช่นบางคนอาจจะ 3 เดือน 6 เดือน หรือบางคนอาจจะนานกว่านั้นทำให้เยื่อบุในโพรงมดลูกหนาตัวมากผิดปกตินะครับผมก็จะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งในโพรงมดลูกนะครับผม 2 ผู้หญิงที่อ้วนลงพุงก็จะมีความเสี่ยงต่อภาวะเมตาบอลิกซินโดรมซึ่งอาจจะมีความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือแม้กระทั่งเบาหวานและที่สำคัญก็คือจะส่งผลต่อภาวะโรคหลอดเลือดในหัวใจได้ในอนาคตครับผม อย่าลืมนะครับอยากมีเบบีปรึกษาลุงพี่หมออุ๊ดได้ครับผม
พญาไท Enrich your life with our passion.